<laughs> ไปขึ้นไปประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนี่โน้มลงมา
อ้าไม้หลายท่า
นี่โน้มงานนี่ลงมานี่นี่นี่
กระโดดคลิงเลยบอก
อืม เอาหนึ่ง
มาแล้วนี่มันมีเครืออยู่โอ้ยบริบา
โอ้ฮานเอาลงมามันงานนะลงมามันงานนะ มาฮักเอาแต่พี่เออ
โอ้โอ้โอ้ เอาดึง ถ้าชื่อเข้าค่ะบอกบอกมาหิมนะ
เข้าที่เฮ้ยนี่
เอา ก็บอกอยู่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ้าวไม้มาทางทางทาง เมื่อเนี้ยขอเกลือนี่นะ
อ่ะอืมบัดนี้
เท้า
เอาเอาเอา ไม่ใช่อีกบัดนี้ โอ้ยเอากกล้วยเขาสิฮักบัดนี้ เอากล้วยฮักกล้วยกล้วย
เชื่อต้นไม้บอกหรือมันอะไร
เกลือจนหมา
คือหอม
โอ้ยเหม็นแต่เนี่ยยังมามาหอม
โอ้ยสุดเอาพี่เมื่อนอนกิน เอาไปหว่านมันเลย
โอ้มันย้อนแสงบ่เห็น
เฮ้ยอย่างกล้วยถึงหัว
อืมเสื้อหาแล้ว
ไม่มาแต่ใส่วะ
ไอ้ฮิบจานฮะเนี่ยอันงามันยังว่างากล้วยงากล้วยฮัก พอละก๊กนั้นบ่ต้องไปเอาดอกบัดนี้ฮะก๊กนี้ก็พอ
อ่ะ โอ้ย
<laughs> เอาไปกระสอบมากันทินกันเนี่ย <laughs> ว่าบ่เห็นหน้า เอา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 
ดักแนว
ขอมากันทินหน่อยเด้อ จ้า เอาเลย
คำที่คอตลอด
โอ้ไม่ยัง กระเป๋าเนาะ
เหลือกินผู้อาจจะมาปั่นผู้จัดการ
ป้า
ปั่นจำปั่นผู้จัดการกินนะ
พวกเราว้าวไม่ได้เพื่อได้เพื่อพาได้กินหมด
โอ้จักรู้
ฮะ
เดี๋ยวมานอนกินเพลิน สามไม่รู้
<laughs> กินได้ทั้งปีได้เนี่ยค่ะ เมื่อแกะไว้นะเฮ้ยแกะใส่ถุงเข้าซองฟิตไว้
มันบ่ดำบะ
บ่ดามได้ต้องใส่เอากับใส่น้ำ ใส่น้ำค่ะนะเอาน้ำใส่ในถุงเลย เบิ่งอัน เบิ่งยายไหม ยายไหมบ่ แม่นบอกว่ายายไหม
อ่ะคะแนนปิดตัวนั้นแล้วบ่ ปิดแล้วละเมือเลย ทำเลย
ป้าอย่าปิดมาเต็กได้เลย
ผู้บ่าวสิลั่น
ทำอะไรเนี่ย
ผัวแห้งบ่มีอยู่แล้ว แล้วก็เอา ลูกเด้
เอาเกี้ยงก็ใส่น้ำเดียวนี่นะ
ลูกห้องไห้ท่าในเฮือนนะ
เอออย่าเว้าแม่เขาสิวจักว่ามีรู้ค่ะ
แต่ไม่ใช่สิหงจัก
ฮะ เท่าบ้านนี้บ่
งาม งามไปนี่สิหงจัก
ทินอ่อนฉันอยู่ไหนฉันจะเมื่อกินกับป่นปลาฉันนี่
อยู่ทางใต้เรา
ไหนอ่ะ เอาทินอ่อนฉันไปไหนเมด
ไปอยู่นะท่านเรา เจ้าเก็บใส่กระสอบมา
แม่นบ่ มื้ออื่นฉันจังเอาใส่รถไปเด้อมาทินเนี่ย
แล้วแต่
ยนยัก ยนยักเธอเอ้ยใส่ไข่อยู่ของเอ้ยมันใส่
เข้าไปถึงนะ
ใน ในขานั้นไปเลย ใส่ขาในมองเหยียบนะไปเลย ป้ายังสิเอาเต็กอยู่นี้
เอาทำเอากระสอบเพื่อมาเอาอันนี้นะ
ป้า เป็นกระสอบพี่น้องเอ้ย คนเอาเต็ก โหน เสียเมื่อขายบ่ เสียเมื่อแกะขายบ่เฮ้ย
เอาให้เจ้ากิน
เออหัวกระขาด ก้องกะดิ
แล้วก็ล้างลงเลยแหละ
นั่งลงบ่ยันยันได้นั่งขี้งูมา
ป้าเป็นยังไง มันก็มีต้นกันถิ่น วาย โอ้ ดับ
สิสั่งได้บาทนี่ <laughs> เบิ้ลรถพิลึกแต่บาทนี่
ฟังไง
ซ่อมบ่นะ
เออ
บ่
นอนซ่อมในส้วมเลยนะ
เออ
โอ้เพื่อนมัด
เขาสิเว้าเราไปทางใดเด้ คือนานมาแท้
เออ มันไปหาใครเด้
ไปหาไผอีกเด้ได้ผู้ผู้ว่าวไหมบ่เขาละเว้าล่ะ
อืม จะเสียหมดละกู
เออ
แห้งขี้โม้เขาอยู่
เสีย เสียซื้อเสียงหมดล่ะ
แห้งขี้โม้เขาโอ้ย
โอ้ยคุณเอ่ยพอแล้วล่ะคุณ มันพอแล้วนะมันเต็มกระสอบเลยนะนี่
เต็มแล้วอ่ะ
เออ ทางมาเกี้ยงอีกเด้ โอ้ยน้ำก่อน
บ่มีเวียกแต่ละอื่นแกะมากระทิงย่างนี่ ได้เวียกเฮ็ดละบะ
ฮะ
ได้เวียกนึงแล้วเนาะมืออื่น
เอามืออื่นกับปลาซุ่ม
เออมีความ
เออ
พอแล้วบอก
พอแล้ว พรุ่งนี้ก็ประชุมเธอ
ได้แล้วบอกขถินอ่อนนะอยู่ในถุงอะเด้ขถินอ่อนอู้บูจักเวิง
โอ้แม่ลืม
อุตส่าห์คัดให้อ๋อเมื่อยได้ลิเมื่อยก็เอาสินอีกออกกำลังกายเหอะอะไรเนาะ
ชวนออกกำลังกาย
อ๋อหลายอีหลีได้เนาะ
หางแกะมือกระสอบนี่เบิ่งเอาเบิ่งเอาแล้วคุณบ้างนั่งกิน
ได้อาหารอ๋อ
บ่ได้เอาดอกมาแข็งขมมันมืดละ
โอ้ยปิดเอาสองสิบสามหน่วยก็พอแล้วให้กินบ่หมดดอก
มากินกับแก้วใช่
กินฮอตสิบหน่วยเนี่ย
โอ้ยมันหลายก็กินหลาย <laughs> มันน้อยก็กินน้อย
ได้อยู่ดอก
มันบ่อยากเป็นพวกคือมักอันแขวงธรรมดาเนาะ
อืม
มันอยากพวกละหน่วยสองหน่วยนะ
มาคันทินนี่ก็กินกับไปจ้ะตำหุ่งอย่างเดียวนะเอาเจ้าบัวได้เอาเพี้ยนนี่อ้าเสียดายของ
โอ้มันบ่ได้อึดป่านนั้น
อ่าป้าอีนายเนี่ยแบกมาเมื่อยเถอะเด้อ
โอ้ยหน่วยสองหน่วยเนอะ
มันเป็นผลผลิตเหรอได้นะฮะ
อ่ะพวกบ่บ่จะลงขึ้นไปเอาให้โอ้ย
<laughs> อยากกินทิ้งกินขว้างสิสงสารเขาไอ้แตนแน่
นั่นค่ะ
<laughs> มาปั่นแล้วนะปะ
สงสารไอ้แตนให้ยัง
แล้วขายของเด้เราบ่มีมากระถิน
อันนี้มันข้าวแห้งแล้วนะนี่น่ะนี่เห็นไหมนี่
เอาไปปั่นแล้วเนี่ยเนาะ
มันข้าวแห้งเลยเออ
เฮากินบ่หมดดอกเฮามาหยุดมื้ออื่นก็หยุดมื้ออื่นวันพุธ
พุธพฤหัสก็หยุด
ไม่ได้วันพุธ
ใช่
เร็วแท้วะ
น่าจะหยุดฉันสิไปหาเห็ดไปแล้ววัน
วันพุธวันพฤหัสนี้
วันพุธ วันพุธไปหาเห็ดเออพฤหัสไปหาเห็ด
ไปบ่ได้แล้วคุยกับ
โอ้ยคุยแป๊บเดียวนี่
เสียสามโมงไปไปแต่เช้าบ่
เออ
แล้วก็มาเนาะ
เออ
เออเสียดอกเขาท่าเขาอยู่แล้ว
เพื่อนไทยบอกเอาเพียนเพื่อนไทยเอาเพียนค่ะ
โอ้ยโอ้ย
อืมอันนี้เด็กเอาใส่กระสอบนะอันนี้นะเนาะ
เออ <laughs> เพื่อจะไปลึกหลายแบกไว้มันนักนะ
โอ้เข้ากัน
ไม่ดีใจนะเงินมาสภาพดีเมื่อ
ทีนี้เราไปพ้นเมื่อวานนี้
ทุลักทุเลขนาด
ทุรักทุเร อันทำไมหน้าขาวจังเลยวันนี้หน้าสวยจังเลย
ตัวใช้แป้งพับนะ
ใช้แป้งโอ้ยแป้งมันดี ลากไปลากไปลากไป
ไป ตกลงสิบ่ซอยบ่
ไม่ไปเลย
ค่อยๆน่าจะบ่ส่วนเจ้ามาเลยเนาะ คิดพิษ
แก้อย่างยาย มาใส่ยาย มาหาลักของค่อยบ่ ป้า
เรื่องเด้อเมื่อยเด้อ
เออ สะป่า ป้าป่าเพื่อกระลายจากแถได้ผู้ บอนบุมบ้ามบุมบ้ามอยู่ผู้ ป้าโอ้ตัวนี้ตัวบางแง่ผู้โอ้ โอ้ป้าช้าง
เรากินให้ไปหมาแล้วนอนกินเฮือน อีบอกว่าเป็นตายานได้แล้วนอน อีบอกว่าป้าไปสั่งเป็นกระสอบคนนี้
เอาไปกินจ้า
กระทินอยู่นี่
จ้า
ลึกหลาย โอ้ย
จะสิเมื่อแล้วเนี่ย
ได้คือบอกว่าหุ่งมาทีเดียว
ให้ได้มาหุงได้อยู่สองหน่วย
กบบักหุ่งเขาบริบาลได้น้อย
โอ้มืออื่นไปแล้ววันพุธ ให้ไปซื้อบ่
บ่แล้วเพิ่นว่าเสียมาแต่สาก่อน
โอ้ยผู้ใดว้าว
เมดเมดแล้ว
ถ้าบ่ซื้อมาอันนี้ว้าว
เออ
บ่ต้องซื้อดอก
โอ้ยขากล้องกับบ่เป็นนะ
ใส่เซฟทางนั้น
มันบ่มันบ่ดกเนาะเฮ้ย
อืม อาไม่มัน
มีมันสิกินได้
พอแล้วนี่
พอพอ
อันนี้ก็ตัดทิ้งตั้งแต่กกละ
เนี่ย อ่า เมื่อละบ่ เมื่อละ
เดี๋ยวไปมีงาน
กินน้ำเพชรนี่นะแม่
เด็ดคือบ่มาเอาแนวมันตะเฮือน เพชรนี่ล่ะ
บรรยากาศ ท้องทุ่งนาบ้านเราดอกอะไรนี่ ดอกหญ้า
ยังบ่ได้มาถ่ายรูปใหม่เลยคลิปเลย เหมือนข้างนอกข้างใน
ท้องทุ่งนาบ้านเรา
เก็บไม่ได้เสื้อ
เถียงนาน้อยของสามตาจำลาน
โอเคแล้วก็ถ่ายเลยล่ะ
ย่างสั่งใส่เสื้อผ้ากระตาอยู่เนี่ย
แบบนี้มันยังไงนั่น
โซ่แท้เลย
เจ้าของเจ้าของ
ถ่ายเลือด
เจ้าของเถียง
เออเจ้าของที่ล่ะนี่ฮะ
เออคอแล้วเด้อบริลักเด้อ
นี่ อะไร
คอยคอแล้วเด้อคอยว่าคอในเด้อบางหุ่งเด้อเขาว่าเออก็เลยเอา
เจ้าของเพิ่นเออเลยบ่
นี่แล้วเออนี่แล้วเออ
ตัดหญ้าคุณไม่ของนะ
เป็นกระสอบ พี่สาง
เพชรแท้เพชรนี่ฮะ
เออกับมักเพชรเฮ้ยบ่แม่น
เอาอีกอยู่บ่
บ่แล้ว
มักหวานพอแล้วพอแล้ว
มันเพชรได้บักเพชรอันนี้ฮะใช้กระบอกเอาเลย
พอแล้ว เมื่อวานเมื่อเช้านี่ก็ซื้ออยู่
ใส่หน่วยเดียวป้า ยังอยู่ดอกกบหุ่งว่าง หกเจ็ดกกอะไรอยู่นี่
จะไปปลูกได้เลย
ยังบ่ได้โปะเลยนี่ตัวตายก็มี
มาเกี้ยงในเด็กก็ยังมาปลูก
บ่เสียไปลงคันนาพุ่น
มื้อนอนเฮือนแน่มื้อนี้ฮะ
โอ้มันไกลมันไกล
อะไร
มื้อนอนเฮือนพุ่นละมื้อนี้
ก็เมื่อแล้วก็มาคอยบ่ได้นอนแต่พุ่นได้
โอ้มานอนมานอนแต่พี่นอนเทียง
นอนแต่เฮือนพี่ได้
เฮือนน่ะเนาะแต่พี่ฮะเออ
เออ ตัวหน้าเฮือนกินข้าวนะฮะ
ได้ได้โตแล้วงัวฮะ มีสักโต
สี่แม่ละติด
ว้า
แม่ที่ห้ากำลังเดี๋ยวนี้
อ่า จังสิกินกับพี่สั่งมื้อนี้โอ้ว่าสิแจ่วปลารส
อืม
ไปมือ
สะสมปลารสไว้อยู่
บ่
ไปเมื่อ
ปลามันบ่ได้นี่มันรักแท้เห็นอยู่มันลอยซ้ำมื้อนี้หากกูก็ตันมื้ออื่นนี่ก็แล้วแหละนะฮะ
เออเลาะกันเลาะขนาดนะซึ่งเลยปลูก
เมื่อคุณเดือนบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
โตนะจักแล้วโตนะฮะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
ปลูกไปเลยล่ะ
อย่าค้ำแอลสิคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายสวัสดี
ตัว